มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ธนาธรยอมรับแล้วเจอทักษิณจริง ยอมบอกแล้วเรื่องที่คุยกันในวันนั้น วันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า ให้สัมภาษณ์สดในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ที่มีสรยุทธสุทัศนจินดาและไบรท์พิชยทันเป็นผู้ดำเนินรายการตอนหนึ่งถึงกรณีที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตอบโต้หลังมาบรรยายในหัวข้อสาธารณะประเทศไทยควรได้อะไรหากต้องใช้ 500,000 ล้าน ว่าที่ผ่านมาตนพยายามตลอดที่จะไม่พูดถึงพรรคเพื่อไทยในแง่ลบแม้แต่ตอนให้สัมภาษณ์วันนั้นก็ไม่พูดถึงถามว่าทำไมเพราะว่าตนคิดเสมอว่าพรรคเพื่อไทยคือมิตรตนคิดว่าประเทศไทยในอนาคตจำเป็นต้องมีพรรคการเมือง แบบเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลเพราะว่าเป็นพันธมิตรที่ทำให้ประเทศนี้ก้าวหน้าที่สุดและกลับมาเป็นประชาธิปไตยได้ผมพยายามไม่พูดถึงเพื่อไทยเลยแต่ว่านโยบายที่เราไม่เห็นด้วยเราก็บอกกับสาธารณะไปตรงๆแล้วก็พยายามเสนอสิ่งที่เราอยากจะทำแต่ต้องบอกก่อนว่าในเชิงภาพอนาคตในประเทศไทยเป็นเรื่องใหญ่ว่าประเทศไทยเรื่องนโยบายแรงงานเช่นการกู้เงิน 500,000 ล้าน แม้ว่าจะเสียดายที่ไม่ได้นำแนวคิดของเราไปบริหารก็ตามแต่ตนยืนยันว่าทางออกที่ดีที่สุดของประเทศไทยที่จะทำให้ประเทศก้าวหน้าก็คือ2พรรคนี้ต้องไปด้วยกันฝากถึงเพื่อนๆที่อยู่ในพรรคก้าวไกลแล้วก็แกนนำของพรรคเพื่อไทยด้วยว่าอนาคตของประเทศไทยอยู่ในมือคุณทั้งสองพรรคจากนั้นสรยุทธ์ได้ถามถึงการพบกันระหว่างทักษิณชินวัตรที่มีที่ฮ่องกงเป็นช่วงจัดตั้งรัฐบาลเป็นปกติที่เราจะพบปะพูดคุยกันกับนักการเมืองทั่วไปมีการพูดคุยกันไปคุยเรื่องชีวิตมีหลานและเป็นอย่างไรบ้างยืนยันไม่ได้ต่อรองอะไรเพราะผมไม่มีตำแหน่งการเมืองถ้าไปต่อรองก็ถูกยุบพรรค นายสรยุทธ์ถามย้ำว่าธนาธรไม่มีอำนาจเหนือพรรคก้าวไกลใช่ไหมนายธนาธรตอบว่าวันนี้ผมภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่เห็นพรรคก้าวไกลเติบโตโดยไม่มีธนาธรและปิยบุตรแสงกนกกุลภูมิใจมากและอยากให้เป็นแบบนั้นซึ่งแสดงให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลเป็นสถาบันการเมืองที่ไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่งผมอยากให้เป็นแบบนั้นผมคิดว่าทำให้พรรคมีสุขภาพทางการเมืองที่ดีคือไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่พรรคของธนาธรและไม่ใช่พรรคของปิยบุตร เขาสร้างมาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่กับมือด้วยกันมันถึงรักและผูกพันถ้าไม่รักไม่ผูกพันคงไม่วิจารณ์กันเอง แม้แต่ผมคนเดียวก็ตัดสินใจไม่ได้การตัดสินใจส่วนใหญ่เป็นการถกเถียงแลกเปลี่ยนที่มีความเห็นร่วมกัน ผมกับปิยบุตรก็ไม่ได้เห็นร่วมกันทุกเรื่องดังนั้นเรื่องนี้เป็นปกติของประชาธิปไตยความยุ่งเหยิงมันก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งธนาธรยอมรับแล้วนะคะเจอทักษิณจริงยอมบอกแล้วเรื่องที่คุยวันนั้นขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ